เอ้ยให้ตายสิช่วงนี้พักหลังว่างเป็นบ้าเลยฮะ หาอ๋อลืมไปว่าฉันได้ขังแกไว้ที่นี่นี่หว่า อ๋อ นี่นายกำลังหมายถึงหมอนั่นอยู่สินะ จะว่าไปหมอนั่นก็แหกกฎจริงๆนั่นแหละ และแถมฉันเป็นคนให้พลังกับหมอนั่นด้วย แต่จะว่าไปนะ จริงๆแล้วฉันจะทำอะไร มันก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อยนี่ อุ้ยแหมดูเหมือนฉันจะกวนมากเกินไปสินะ ไม่เอาน่าอย่าโกรธกันสิ นี่แทนที่นายจะเอาเวลามาโกรธนะฉันว่านายเอาเวลามาชมความสนุกที่ฉันได้สร้างขึ้นมาจะดีกว่านะ ทั้งเรื่องราวใหม่ๆและตัวตนใหม่ๆที่ฉันสร้างขึ้นมาน่ะ มันยังดูเข้าท่ามากกว่านะ อ่าฉันรู้แล้วนะไม่ต้องพูดแล้ว ให้ตายสิ ตัวนายนี่มันไม่มีอารมณ์ขันเอาซะเลยนะ อุ้ยแหมพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลย เอาละงั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ อ๋อถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกเพราะฉันเตรียมมันไว้แล้วยังไงล่ะ แถมเป็นตัวตนที่ฉันสนใจดีเลยด้วย เพราะคาดหวังแหละนะ ถ้าฉันไม่คาดหวัง ฉันก็คงทำลายทิ้งไปนานแล้วล่ะหมอนั่นนะ เอาละ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวกลับแล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อย่าเข้ามายุ่งเรื่องของฉัน